สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูกะปินะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องไตรยางค์หรือว่าอักษรสามหมู่ค่ะ ไตรยางค์คือการแบ่งพยัญชนะไทย 44 ตัวออกเป็นสามหมู่ เรียกว่าอักษรสามหมู่ ที่ต้องแบ่งพยัญชนะออกเป็นสามหมู่ เพื่อประโยชน์ในการผันวรรณยุกต์ เพราะว่าพยัญชนะในแต่ละหมู่มีการผันวรรณยุกต์ที่ไม่เหมือนกัน อักษรสามหมู่แบ่งออกเป็น อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ ซึ่งในอักษรต่ำจะแบ่งออกเป็นอักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ อักษรกลางคือพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปฏัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ เทคนิคการจำพยัญชนะอักษรกลางง่ายๆนะคะ คุณครูมีบทท่องจำมาฝากนักเรียน คือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่แทนพยัญชนะกอไก่ จิก แทนพยัญชนะจอจาน เด็ก แทนพยัญชนะดอเด็ก ดอชฎา ตาย แทนพยัญชนะตอเต่า ตอปฏัก บน แทนพยัญชนะบอใบไม้ ปาก แทนพยัญชนะปอปลา และโอ่ง แทนพยัญชนะออ่าง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง คือวิธีการจำอักษรกลางนะคะ อักษรสูง คือ พยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีพยัญชนะ 11 ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอฉิ่ง ฐอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ และหอหีบค่ะ บทท่องจำอักษรสูงนะคะ คือ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผี แทนพยัญชนะผอผึ้ง ฝาก แทนพยัญชนะฝอฝา ถุง แทนพยัญชนะถอถุง ฐอฐาน ข้าว แทนพยัญชนะขอไข่ ขอขวด สาร แทนพยัญชนะศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ ให้ แทนพยัญชนะหอหีบ และฉัน แทนพยัญชนะฉอฉิ่ง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน คือวิธีการจำอักษรสูงนะคะ อักษรต่ำมีพยัญชนะ 24 ตัว แบ่งออกเป็นอักษรต่ำคู่ มีพยัญชนะ 14 ตัว อักษรต่ำเดี่ยว มีพยัญชนะ 10 ตัว อักษรต่ำคู่ คือ อักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด 14 ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน ฆอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนามณโฑ ฒอผู้เฒ่า ทอทหาร ธอธง พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ เทคนิคการจำอักษรต่ำคู่นะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ฮ่อ พ่อ แทนพยัญชนะพอพาน ภอสำเภา ค้า แทนพยัญชนะคอควาย คอคน ฟัน แทนพยัญชนะฟอฟัน ทอง แทนพยัญชนะฒอผู้เฒ่า ทอนามณโฑ ทอทหาร ธอธง ซื้อ แทนพยัญชนะซอโซ่ ช้าง แทนพยัญชนะชอช้าง ชอเชอ ฮ่อ แทนพยัญชนะฮอนกฮูก พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ คือวิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะ อักษรต่ำเดี่ยวคืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีพยัญชนะ 10 ตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุฬา เทคนิคการจำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก งู แทนพยัญชนะงองู ใหญ่ แทนพยัญชนะยอหญิง นอน แทนพยัญชนะนอหนู อยู่ แทนพยัญชนะยอยักษ์ ณ แทนพยัญชนะนอเณร ริม แทนพยัญชนะรอเรือ วัด แทนพยัญชนะวอแหวน โม แทนพยัญชนะมอม้า ลี แทนพยัญชนะลอจุฬา โลก แทนพยัญชนะลอลิงค่ะ งูใหญ่นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก คือวิธีการจำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนเรื่องไตรยางค์หรืออักษรสามหมู่ก็จบลงไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกะปิก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในการเรียนสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ